ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้เราจะมาดูกันว่า 12 ราศีภายในวันนี้เนี่ย มีราศีไหนที่เข้าเกณฑ์ที่ว่าจะโชคดีบ้างนะครับเราจะคัดเลือกกันมาทั้งหมด4ราศีแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน4ราศีนี้เนี่ยความโชคดีของคนทั้ง4ราศีนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างจะโชคดีกันเรื่องอะไรบ้างนะครับ ราศีแรกจะเป็นราศีมังกรนะครับราศีที่2จะเป็นราศีพิจิก ราศีที่3จะเป็นราศีสิงห์นะครับ3ราศีแล้วเนอะอีกราศีหนึ่ง จะเป็นราศีกรกฎนะครับ4ราศีนี้มีอะไรที่จะโชคดีบ้างสำหรับคนทั้ง4ราศีนี้มาเริ่มกันที่ราศีแรกนะครับ ราศีมังกรสิ่งที่คุณจะโชคดีภายในวันนี้คือ1การทำงานจะเป็นไปได้อย่างคล่องแคล่วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการให้อภัยนะครับแล้วก็วันนี้ดวงของคุณมีโชคมีลาภดีคุณจะได้อะไรมาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงอยู่เรื่อยๆการงานจะเป็นไปได้อย่างไหลลื่นมีลูกค้ามากหน้าหลายตาเข้ามาติดต่อประสานงานกับตัวคุณทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งหมดให้คุณไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปคุณวางแผนมาดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังทั้งหมดแล้วก็จะได้อะไรมาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะครับมีโชคมีลาภมีสิ่งอะไรที่จะเข้ามาอย่างฟลุกๆต้องบอกว่ามีโชคมีลาภในทุกๆเรื่องเลยฮะนะครับสำหรับคนราศีมังกรนะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกในวันนี้มีอะไรดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเราบ้างมีโชคมีลาภเหมือนกันฮะขงเบ้งใบที่2เป็นพระรัศมีเงินจะหมุนเวียนดีมากยิ่งขึ้นโหต้องบอกว่าเป็นการเป็นไพ่การเงินที่ดีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังอยากจะให้คุณตัดในเรื่องของความวิตกกังวลมากจนเกินไปนะแล้วก็เก็บเรื่องราวเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเก็บเอาเข้ามาคิดสิ่งที่คุณวางแผนไว้สำหรับวันนี้จะเป็นไปตามที่คุณวางแผนทั้งหมดมีโชคมีลาภดีมีเด่นในเรื่องของการเงินมากเงินทองไหลเวียนเป็นอย่างดีการทำงานจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังคู่ครองคนรักจะเอาใจใส่กับคุณค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับวันนี้นะครับดีทุกๆเรื่องเลยต่อไปเป็นคนราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์สำหรับวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกเป็นนางสีดาครับ ใบที่สองเป็นพระพิฆเนศ ใบที่สามเป็นพระโคนนทิ บางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่เข้าใจกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน วันนี้เนี่ยจะได้รับการแก้ไข การเงินที่คุณคาดหวังไว้ จะเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างผลที่คุณทำงานหนักมาในทั้งเดือนเนี่ย มันจะเริ่มออกดอกออกผล คุณจะสามารถเก็บเกี่ยวออกดอกออกผลได้เป็นอย่างดี เด่นมากในเรื่องของการเงิน สิ่งที่คุณวิตกกังวลก็จะได้รับการแก้ไขและคลี่คลาย งานที่คุณทำงานหนักอยู่ ถูกผู้หลักผู้ใหญ่จับจ้องอยู่ ก็จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้ แล้วก็จะรู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้นสำหรับการทำงานวันนี้ จริงๆผมอยากจะให้คุณใจเย็นๆ ลดในเรื่องของทิฏฐิในตัวของคุณเองลงนะครับ อะไรบางสิ่งบางอย่างอลุ่มอล่วยได้บ้าง ก็ควรที่จะอลุ่มอล่วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้มาอย่างที่ใจคุณคาดหวังสำหรับวันนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาด้วยก็ได้นะครับ สิ่งที่คุณรอมานาน วันนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ราศีต่อไปราศีกรกฎนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นดีๆบ้างกับเราบ้าง นะครับ ใบแรกพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ ใบที่สองพระพิรุณ ใบที่สามเทพพระอังคาร วันนี้ในเรื่องของการทำงานสิ่งที่คุณรู้สึกอึดอัดและกดดัน อยากจะให้คุณทำใจเย็นๆไว้นะ แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ มันจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับเป็นลำดับมาอย่างแบบซอฟต์ๆค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับเป็นลำดับนะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น รู้สึกสบายใจมากขึ้นสิ่งที่คุณเบื่อหน่ายอยู่ก็ถึงจุดสิ้นสุดหรือว่ามีโอกาสที่ว่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำมาหากินต่างๆ หางานมานานแล้ววันนี้ก็มีโอกาสที่ว่าจะได้เจอลู่ทางทำมาหากินใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้บางทีอาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้าง แต่วันนี้ก็จะเป็นวันที่โชคดีอย่างหนึ่งสำหรับตัวคุณ คุณจะรู้สึกผ่อนคลายจากความกดดันมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎฝากไว้ประมาณนี้สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ